แล้ววันนี้ภารกิจตามหาคนผมบางนะครับ ผมอยู่ที่งานแต่งของรุ่นพี่ผมคนหนึ่งแล้วผมก็มาเจอมีโอกาสได้เจอเพื่อนนะครับ ก็เห็นหลังหัวเขาน่าฉีดมากนะครับ ก็เลยขออนุญาตนะครับ มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเพื่อนผมเองอ่าวันนี้นะครับเราจะมาเติมความมั่นใจนะครับ ให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องผมบางเนี่ยด้วยตัวนี้นะครับสเปรย์ Increase Magic Hair บำรุงและปกปิดในขวดเดียวกันเดี๋ยวมาลองฉีดกันเลยนะครับ เขย่าก่อนนะครับ แล้วก็กะระยะเนี่ยประมาณสักฟุตหนึ่งถ้าฉีดใกล้เกินเดี๋ยวมันจะย้อยมันจะเยิ้มเพราะฉะนั้นเนี่ย ปุ๊บฉีดไปปุ๊บก็ปกปิดได้เลยอ่ะดูนะนี่นะครับอ่ะมาได้มาใกล้ๆครับคุณตากล้องขออนุญาตนะ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ปล่อยอันนี่ครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้ทิ้งไว้ประมาณสักนาทีสองนาทีก็เรียบร้อยแล้วการทำความสะอาดก็ง่ายนิดเดียวนะครับ แค่สระผมแค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วฝากไว้ด้วยกับ Increase Magic Hair to Go นะครับ